สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปอาศัยสายล่าสุขุสุขคนเด้อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงกว่าๆครับท่านผู้ชม มายามกับดักที่เขาใช้ไว้กันครับ เป็นไงเนาะท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชม บักห่ำครับโอ้ บักห่ำระบาดแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมขอเก็บกันครับ ถึงหลังที่สองของครับท่านผู้ชม เอาอีกแล้วท่านผู้ชม บักห่ำทำงานอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชม ดีก็บ่ได้เนาะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สองหลังสองแต้มครับ เบื้องหลังที่โอ้ เลี้ยงหลังเลยครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วผมบอกแล้วนี่ครับท่านผู้ชม สามหลังสามแต้มครับ มาของจริงครับ โอเคครับท่านผู้ชม มาเบื้องหลังนี้ครับ โอ้หลังนี้บ่มาครับท่านผู้ชม โอเคครับ บ้าท่านผู้ชมเลย ถือว่ามี นิมิตใหม่ที่ดีครับท่านผู้ชมสามสี่หลังสามแต้มครับ มาเบิ่งตรงนี้กันครับท่านผู้ชม โอ้บ่มีแต้มครับ โอเคครับ เบิ่งกันต่อครับท่านผู้ชม ว่าหลังนี้มันเป็นจังได โอ้ เงียบกิ๊บครับหลังนี้ เบิ่งหอยกัดนะครับ ลืมทึมครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ่โดนนะครับ สงสัยมันอยากเจอหญ้าข้าวโพดครับท่านผู้ชม เดี๋ยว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 มาแก้ไหมครับ หลังนี้ผมก็ใส่ไว้ติดๆกันเลยนะครับ โอ้บักห่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ก็ได้เบิดแล้วครับ ไปครับท่านผู้ชม ลุ้นกันต่อครับ อืม อืมท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ดำคือแต่ว่าตัวน้อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอเคครับ แจ๋วครับสี่แต้มห้าแต้มนะครับท่านผู้ชม ไปเป็นรุ่นกันไหมครับ หลังนี้กันครับโอ้หลังนี้บัวมาครับท่านผู้ชม ไม่มา แต่ว่าเรามาดูหลังนี้กันครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชม หลังนี้ก็นอนแห้งแม่งอยู่อีกแล้วครับ นี่ครับ หกแต้มนะครับท่านผู้ชม ใส่บัวไหลนะครับใหม่เนี่ย ใส่ประมาณสิบหลังนี่นะครับ แต่ว่าได้ลุ้นเก็บทุกหลังครับท่านผู้ชม แจ๋วครับ โอเคครับท่านผู้ชม หลังนี้ผมใส่กับ วงเดียนโอ้ เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วบ่ครับ ปาติโทปาติโทปาติโท มันต้องจังซี่ครับท่านผู้ชม very good ครับ เจ็ดแต้มไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยตัวใหญ่แหงครับตัวนี้ เดี๋ยวผมมาให้ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โอเคครับท่านผู้ชม ทีเด็ดครับม่านครับมื้อนี้ โอเคครับท่านผู้ชม เต็มหัวก็ นับบ่ทันเอาแล้วท่านผู้ชม ประมาณเจ็ดแปดแต้มนี่นะครับ สุดยอดเลยครับ ไปท่านผู้ชม พยายามกันไหมครับ มามันนี้เป็นใคร นี่ครับไม้นี้ของเรา ว่ามันนี่เป็นโอ้บ่มาครับท่านผู้ชม ขอเก็บก่อนครับท่านผู้ชม มีช็อตเด็ดช็อตหย่องไปท้ายให้เบิ่งเด้อ ท่านผู้ชม หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายของเราครับโอ้ ดวงนี้บ่ค่อยทึกดีครับบ่สู้กับวงเดียนครับท่านผู้ชมสภาพใหม่แบบนี้ เดี๋ยวรอบหน้าผมกลับวงเดียนมาลง เด็ดๆเลยครับ ไปสรุปผลนำกันครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ใส่กับวงเดือนนะครับ กับวงเดือนผมเอาไปหกหลังนะครับ หกแต้มครับท่านผู้ชม แต่ว่าดวงนี้บ่ค่อยถึกดีปานใดครับ เพราะว่ามันมีตัวแรกนะครับท่านผู้ชม มันมียาข้าวโพดกับยาขี้ไตครับ มันก็เลยเรียกยาข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม รอบหน้าผมก็ เอากลับวงเดือนไปไล่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผลงาน หกหลังหกแต้มครับกับวงเดือน นี่ครับท่านผู้ชมขออนุญาต ไปควานครับ นี่ครับท่านผู้ชม เวลาก็ผ่านมาถึงช่วงเย็นนะครับ นี่ครับ
มึงฮ้อนบ่
เชฟเปอร์
กูคือฮ้อนวะ
เขาก็ตำ เคียงเขานะครับท่านผู้ชม มื้อนี้จัดเมนูทอดหนูครับ
ทำนูแล้วครับมัน
มีอย่างเดียวนะ
มีตะไคร้ใบมะกรูดข่า กระเทียม
สามเกลือครับสี่เกลือครับท่านผู้ชม
มันมีแต่หอมแดงเท่านั้นแหละ
น้ำแดงไม่ต้องใส่ นี่ครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
หนูเขา
ใส่ไหม
ก็ทำการหมักครับท่านผู้ชม
เอ๊ะ ตั้งราคาเลย
ด้วยฝีมือของเชฟเปอร์ครับ นี่ก็
เฮ้ยมึงอย่าถ่าย
เชฟติ๊กครับท่านผู้ชม
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยมึงไปล้างดิ ล้าง เปลือกน้ำเนี่ย
เอา
หมักครับท่านผู้ชม
ใครทำยังไง
โอเคครับท่านผู้ชม หลายตัวครับมื้อนี้กินกันทั้งกองพันครับ เมนู หนูทอด เค เอฟ ซี นะครับ
ห้าเขาตัวเขาไล่กองพัน กองร้อย
กองร้อยเฮี้ยงกองพันสัตว์
กองพันตัวพันตัวนู่นใช่ไหม
โอเคครับท่านผู้ชมตัดไปตอนทอดเลยครับท่านผู้ชม หนูทอด เค เอฟ ซี ของเราครับโอ้น้ำมันน้ำมันน่ะ เมนูเสี่ยงตายครับนะ หนูทอด เค เอฟ ซี นะครับ อ่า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  ตอนเดียวมันก็ใส่แล้ว
เอาเลยคุ้ม
ดูเดี๋ยวอย่างนี้
เออมึงพลิกเอา
โอเคครับท่านผู้ชม
กูอยากลองชิมดูชิ้นก่อนเนี่ย
ไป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  ไปอาบน้ำไป
ไปอาบน้ำเป็น
ออกมาค่อยมาถอดอีกรอบสอง
ใส่ใส่ใส่ นี่ครับท่านผู้ชม เมนู เค เอฟ ซี ทบนะครับ รุ่นนี้ติด มิชลินสามดาวครับ
สลิด เหี้ยตัวน้ำมันเหมือนเดิม
ไปเลย
เออนะ
นี่ครับ สีสัน
ลองแดกดูดิเป็นไงวะ
ของเรา เซฟติกไก่สิมเมืองนะครับ
อืมเสื้อขาว
เอาไว้ล่ะ
หางหนูครับท่านผู้ชม
มันนี่คนละอย่างกับมื้อนั้นหรือว่ามื้อนั้นมื้อนั้นข้าว มื้อนั้นคือยังบ่สุกนี่
เงินบ่ได้รัดดีเลย
บ่สุกเลยตอนกูกินน่ะ
ฮะ
ไอ้เหี้ย กินสาดงูคือเลยเนาะ
โอเควันนี้ไหม
บอกให้ครับ
เออเดี๋ยว
ตัวที่สองครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ขออนุญาต ซอยเชฟทอดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตัดไปตอนสุกเลยก็ได้ครับตอนนั่งกินนำกันนะครับ
กี่ตัววันนี้
หกตัวครับเจ็ดตัวเจ็ดตัวพี่
แต่เอไม่ได้เข้ามาเนี่ยหรอวันนี้
ไม่พี่ ส้มตำครับวันนี้พี่ ส้มตำกับ เค เอฟ ซี ทบนะครับท่านผู้ชม
อืม
หนูทอดทบนะครับ
เจเขาบอก
อือหือแซ่บครับ มันคำใหญ่ๆแซ่บ เป๊ะ จัดจะคำเนี่ย เออ
โอ้บ่สุก
โอเคครับท่านผู้ชม enjoy ครับมื้อนี้ ครับ
เฮ้ยเจฟเพื่อนเองบอกทอดไม่สุกว่ะ
ไม่สุกได้ไง
รอรอรอ
เล่นมุกเล่นมุก
ไม่สุกว่ามึง
มาครับท่านผู้ชม
ลองมึงไปดูดิน้ำมัน
เพื่อนๆผมก็มา กินแล้วนะครับ
ก็ยัดปืนหมู
ดูดิ
กินกันนะ เส้นอร่อยครับอบอุ่นครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ ขอกลับลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ กินข้าวกันครับ